กองพันทหารราบที่สองค่ายตากสินจันทบุรีครับจัดพิธีถวายบังคมลาต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนเดินทางไปปฏิบัติภารกิจณจังหวัดนราธิวาสครับท่ามกลางคนในครอบครัวร่วมส่งกำลังใจกันอย่างซาบซึ้งติดตามได้กับคุณทวีปิยะโอสถสันครับ
นาวิกโยธินค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีถือเป็นกำลังพลสำคัญของกองทัพเรือในการปฏิบัติภารกิจปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ถือเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยและเป็นจุดเป้าหมายสำคัญของกลุ่มผู้ก่อการร้ายโดยกองพันทหารราบที่สองค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีในปีนี้ได้รับภารกิจในการส่งกำลังพลจำนวนสองกองร้อยปืนเล็กลงปฏิบัติหน้าที่ณจังหวัดนราธิวาสร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบสามในการปกป้องอธิปไตยของชาติและสร้างความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ทางค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีจึงจัดพิธีถวายบังคมลาโดยมีนาวาโทธงฉานบุญเทพผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองเป็นประธานในพิธีนำทหารนาวิกโยธินและพลทหารร่วมพิธีถวายบังคมลาต่อพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่และถือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการปฏิบัติภารกิจพร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลทุกนายให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นศาสนาภาษาเพื่อช่วยให้สามารถคลี่คลายสถานการณ์ไฟใต้ได้ในอนาคต เป็นเวลาถึงหนึ่งปีเต็มนะครับที่นายทหารนาวิกโยธินนะครับจากค่ายตากสินจันทบุรีต้องเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นะครับในจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับจึงมีพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากต้องบอกว่าหน้าที่หนึ่งก็คือการเป็นรั้วของชาตินะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการเป็นฐานะของคนในครอบครัวนะครับบางคนเป็นคุณพ่อบางคนเป็นลูกชายนะครับรวมทั้งบางคนเป็นพี่ชายจึงมีผู้มาร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราไปตามความรู้สึกนั้นกันนะครับ บรรยากาศในการส่งทหารในปีนี้เป็นไปอย่างเข้มแข็งและซาบซึ้งมีผู้นำองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนข้าราชการร่วมคล้องพวงมาลัยและพูดคุยให้กำลังใจแก่ทหารถึงความกล้าหาญและความเสียสละอันยิ่งใหญ่พร้อมปลุกขวัญและกำลังใจจากพระเกจิชื่อดังในจังหวัดจันทบุรีรวมรดน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และมอบเครื่องรางของขลังปลุกกำลังใจแก่ทหารกล้าท่ามกลางคนในครอบครัวและเพื่อนทหารต่างมอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจ
เพื่อนๆข้าราชการในค่ายค่ะแต่สามีไปแล้วไปชุดแรก ไปวันที่สิบห้าไปแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่สองก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดา ค่ะเป็นห่วงก็เลยห่วงทั้งหมดนะคะในค่ายเนี่ยก็อยู่ด้วยกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน
อยากให้ทุกคนที่ลงไปภาคใต้เนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยกลับมาอยู่สู่บันสองร่วมทุกคนครับ อยากให้เขาแคล้วคลาด ครับในฐานที่ว่าผมก็เคยไปทำงานภาคใต้มาก่อนครับ
รวมทั้งยังมีนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาในจังหวัดจันทบุรีร่วมมอบช่อดอกไม้และกล่าวคำอวยพรให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย
ครับก็วันนี้ที่ เดินทางมาร่วมส่งทหารนะครับไปที่จังหวัดนราธิวาสนะครับผมใจหนึ่งก็รู้สึกว่าทหารนะครับที่เดินทางไปเนี่ยก็อยากจะให้เขาเนี่ยเดินทางกันไปอย่างปลอดภัยนะครับผมในเรื่องของการที่จะไปรับใช้ชาติกันในครั้งนี้นะครับพวกเราก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจนะฮะที่ส่งแรงใจให้กับทหารนะครับในการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ตลอดจนคนในครอบครัวทหารทั้งภรรยาและลูกสาวต่างร่วมถ่ายรูปและโอบกอดเสาหลักของครอบครัวกันอย่างซาบซึ้งพร้อมกล่าวอย่างภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้
บอกว่าให้ไปโชคดีอย่ามีอันตรายแผ่วพานให้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
รู้สึกดีใจที่เขาได้ไป รับใช้ชาตินะคะแล้วก็ <laughs> ขอให้เขาเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ก็ถือเป็นความหาญกล้านะครับและความเสียสละอันยิ่งใหญ่ครับของนายทหารนาวิกโยธินจากค่ายตากสินจันทบุรีในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในจังหวัดนราธิวาสในฐานะคนจันทบุรีครับก็ขอให้กำลังใจให้นายทหารทุกท่านนะครับเดินทางโดยปลอดภัยกลับสู่จังหวัดจันทบุรีในปีหน้าครับ
เป็นเกียรติมากที่ได้ลงไปทำงานให้ประเทศครับ แต่ก็เป็นห่วง ตัวเล็กนะครับ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ แต่ก็มันเป็นหน้าที่ครับ ก็ต้องไปครับ ครับผมมากครับ พูดดังๆให้ลูก
รัก
รักครับพี่
รักครับ
รักมากไหม
มาก
หอมแก้มไหม